สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ในคลิปวิดีโอเป็น Amazfit gtr ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ อาการเสียก็คือชาร์จไม่เข้าแล้วก็เปิดไม่ติดนะ สภาพผ่านการใช้งานมานะครับ แล้วก็เช็คเครื่อง ตอนแรกก็เช็คเครื่องนะครับ ชาร์จไม่เข้า ไฟไม่เข้านะครับ เปิดไม่ติด แล้วก็ดูตรงตรงบริเวณนี้นะครับ ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเลย มีคราบความชื้นเข้าไปนะครับ แล้วก็คราบขี้เกลือนะ พอความชื้นมันเข้าไปเพื่อมันก็เป็นขี้เกลือนะครับ บางจุดก็เป็นสนิม แล้วมันก็ทำให้ช็อตนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จของลูกค้าที่ส่งมาเสียด้วยนะครับ อันนี้ก็คือซ่อมสองจุดนะ สายชาร์จตัวนี้ก็เสียนะครับ เดี๋ยวจะแถมสายชาร์จตัวใหม่ให้ลูกค้าไปนะครับ ตัวที่เสียนะครับก็คือตัวนี้แผงชาร์จข้างในนะครับ มันขึ้นสนิม แล้วมันก็ไม่เชื่อมต่อมันช็อตนะครับ ก็ทำการซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ชาร์จเข้าแล้วนะครับ ตอนแรกคือเปิดไม่ติดนะครับ นี่ อันนี้ก็คือสายชาร์จที่จะแถมให้นะครับ ตอนนี้ชาร์จเข้าแล้ว แล้วก็ลองชาร์จเข้าให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลองปล่อยให้แบตหมดดูนะครับ หลายๆรอบ โอเค ก็ชาร์จเข้าก็เปิดติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เช็คเครื่อง แล้วก็ส่งกลับให้ลูกค้านะครับ Amazfit gtr ลองปุ่มนะครับ ปุ่มสองปุ่ม ด้านข้างกดได้นะครับ นี้ลองเลื่อน เลื่อนสัมผัสนะครับ เลื่อนขึ้น นี่เลื่อนลงนะฮะกดได้นะครับ อันนี้ขวาซ้าย แล้วก็ซ้ายขวา โอเค ใช้งานได้นะครับ นี่โหมดไฟฉาย แล้วก็เพิ่มลดแสงนะ นี่ เพิ่มลดแสง เดี๋ยวปรับเป็นออโต้ไว้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ส่งให้ลูกค้า โอเคครับ ขอบคุณมากครับ